สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆขยายพันธุ์เบซิลแล้วก็ตัดแต่งต้นเดิมนะคะ เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินให้กับเบซิลกันค่ะ การตัดแต่งนะคะก็ต้องมีทำเป็นระยะระยะนะคะ ไม่งั้นต้นไม้ของเราก็จะทรุดโทรมแล้วก็โยไปเยมานะคะ พอตัดแล้วกิ่งที่ดูสมบูรณ์สมบูรณ์หน่อยแล้วก็สามารถเอามาขยายพันธุ์ได้นะคะ ในคลิปนี้นะคะเราก็จะใช้วิธีขยายพันธุ์โดยการปักชำค่ะ ก็คือเดี๋ยวเราจะปรับปรุงต้นเก่านะคะ มีการเปลี่ยนดิน แล้วก็เติมดินไปบ้างนะคะ ตัดแต่งกิ่งที่มันเกะกะ แล้วก็ไม่สวยแล้วออกนะคะ ก็จะเลือกกิ่งดีๆเอามาใช้ในการขยายพันธุ์นะคะ
ใบเบสต้นเบซิลที่ปลูกนะคะจากเมล็ด เดี๋ยวจะเอามาชำค่ะ อันนี้เป็นดิน เดี๋ยวจะชำใส่กระถางเลย ใส่ดินที่ปลูกนะคะ รองก้นด้วยกาบมะพร้าวใส่ดิน แล้วนี่ก็มีปุ๋ยมูลไส้เดือน แล้วเราก็ใส่พวกแกลบดิบทราย อะไรลงไปเพิ่มค่ะ ค่ะ
เราขาขึ้น ขาขึ้นแล้วก็เอาตัวขึ้น ครับ เออขาขึ้นมา
เราจะชำต้นเบซิลนี้นะคะ ในกระถางที่เราจะใช้ปลูกไปเลยนะคะ เพราะว่าเขาขึ้นไม่ยากค่ะ ส่วนถ้าใครสะดวกที่จะเอากิ่งที่ตัดเนี่ยไปแช่น้ำก่อนก็ได้นะคะ มันก็อาจจะเป็นการเร่งรากให้ขึ้นได้เร็วขึ้น แล้วก็ถ้ามีตัวน้ำยาเร่งรากก็เอามาแช่ก็ได้ค่ะ แช่สัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แต่อันนี้ปักลงไปได้เลยค่ะ รับรองว่าขึ้นแน่นอนนะคะ เราจะลองกระถางด้วยตัวกาบมะพร้าวนะคะ แล้วก็ใช้ดินผสมของเราอะค่ะ ลงไปปลูกนะคะ โดยที่ผสมครั้งนี้เราจะเพิ่มในส่วนของแกลบดิบทราย แล้วก็ปุ๋ย ปุ๋ยที่ใช้อันนี้เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ แล้วก็เติมในส่วนของปุ๋ยกระดูกลงไปค่ะ สุดท้ายนะคะ มีตัวไตไตโครเดอร์มาอยู่ ก็เลยเอามาโรยคลุกกับดินด้วยนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็เออเพิ่มตัวขุยมะพร้าวด้วยค่ะ มันจะได้เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดินนะคะ แต่ว่าไม่ทำให้ดินแฉะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างโปร่งค่ะ
เขาไม่ได้ลงน้ำ
In the cave เหรอ น้องเลต้องเอาเรือไปช่วยมันดิ เนี่ยเรือ เอาเรือไปช่วยมัน
ไม่เอาเขาไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะไปแล้ว
โอเค โอ้ยทีเล็กว่ายน้ำเก่งเนาะ
ตัวแกลบดิบนะคะ อันนี้เออไม่ใช่แกลบดิบ อันนี้คือแกลบเผานะคะ สีดำอันนี้นะคะ ทรายหรือขุยมะพร้าวนะคะ ก็จะเป็นตัวที่เพิ่มความโปร่งให้กับดินทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่าตัวพวกนี้ไม่มีสารอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเติมปุ๋ยลงไปนะคะ ส่วนใครไม่มีเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ อันนี้เผอิญว่ามีอยู่ก็เลยเอามาใช้ ก็คือผสมดินให้มีความโปร่งๆเอาไว้นะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเขาก็อาจจะรากเน่าได้ง่ายนะคะ แล้วก็อย่าลืมเติมปุ๋ยลงไปด้วยค่ะ จะเป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยอะไรก็ได้นะคะ ที่เรามีอยู่ อันนี้มีปุ๋ยมูลไส้เดือนอยู่ค่ะ ก็เลยใส่คลุกลงไปเลยทีเดียวค่ะ คือจริงๆแล้วนะคะ เพื่อนๆคลุกดินปกติแล้วก็ปักลงไปได้เลยนะคะ แต่อันนี้นะคะก็คือจะทดลองเอาทรายอยู่ข้างบนๆหน่อยนะคะ แล้วก็ค่อยปักลงไปค่ะ จะดูว่ามันฟื้นได้เร็วไหมนะคะ ปรากฏว่ามีความรู้สึกว่ามันฟื้นได้เร็วกว่านะคะ ต้นก็จะเหมือนแบบรากน่าจะมาได้เร็วกว่า เราปักชำแบบเดิมนะคะ ที่ปักลงไปในดินที่เราปลูกธรรมดานะคะ นี่เอาทรายกับ ไอตัวแกลบดำเนี่ยอยู่ตรงชั้นข้างบน แล้วก็ทิ้งเอาไว้เนี่ยน่าจะประมาณสัก สามสี่ วันนะก็รู้สึกว่ายอดเขาที่ล้มๆอ่ะก็เริ่มตั้งขึ้นแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้คือต้นเดิมนะคะ ที่เราปลูกเอาไว้นะคะ เราก็จะมาเลือกตัดเป็นยอดไปอย่างนี้นะคะ เป็นการตัดแต่งต้นไม้ไปในตัวนะคะ พอเราตัดยอดขึ้นไปนะคะ ไอ้ต้นกิต้นเดิมที่มีอยู่นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมา มันก็จะกลายเป็นพุ่มสวยๆนะคะ แล้วก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยไม่โทรมไม่แก่ด้วยค่ะ
กิ่งประมาณอย่างเงี้ยกำลังดี
เมื่อตัดจนพอใจแล้วนะคะ ก็จะดูสภาพรวมๆของต้นไม้ว่าเป็นยังไงนะคะ ถ้าเขายังโอเคอยู่ ก็จะดึงแค่พวกวัชพืชที่อยู่ข้างล่างออกนะคะ ดินถ้ายังสมบูรณ์อยู่เต็มกระถางอยู่ก็จะไม่ทำอะไรนะคะ อย่างมากก็อาจจะเพิ่มปุ๋ยลงไป แล้วก็หาตัวกาบมะพร้าวมาปิดข้างหน้านิดนึง เพราะช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะ
จะได้ประมาณนี้นะคะ โอเค
เราก็เอากิ่งที่เราตัดเอาไว้นะคะ มาดึงใบใบออก ใบใหญ่ๆนะคะ ก็เด็ดทิ้งได้เลยนะคะ เหลือแต่ใบเล็กๆก็พอนะคะ โดยเฉพาะตรงใบที่อยู่ตรงก้านข้างล่าง เราก็เด็ดทิ้งออกไปได้เลยนะคะ คือเดี๋ยวเราเอาใบไปทำอาหารได้อยู่นะ อันนี้เราก็เด็ดออกจากกิ่งอันนี้เราก็ปักลงไปค่ะ ง่ายๆนะคะ ถ้าดินเปียกหรือว่าชื้นๆอยู่แล้วนะคะ ก็จะยังไม่รดน้ำนะคะ คือยังอยากที่จะให้เขาชื้นๆก็พอค่ะ เป็นการกระตุ้นให้ต้นไม้นะคะ สร้างรากออกมาได้เร็วขึ้นค่ะ บางทีดินแฉะเกินไปอะค่ะ มันก็จะเน่าซะก่อนนะคะ สำหรับกระถางนี้นะคะ เราจะปรุงดินเอาไว้ปลูกเลยค่ะ เพราะมีกระถางที่ เราแบ่งออกมานะคะ คือเราตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อเราเห็นว่าในกระถางเก่านะคะ ต้นไม้เนี่ยมันขึ้นเยอะเกินไปแล้วนะคะ เราก็แบ่งบางต้นออกมานะคะ มาปลูกในอีกกระถางหนึ่งค่ะ โดยมีการตัดแต่งรากนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาลงปลูกใหม่ค่ะ โดยในกระถางนะคะ ก็จะรองก้นด้วยกาบมะพร้าวสับเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะเอาดินที่เราหมักคลุกผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือดินคลุกผสมกับพวก ขุยมะพร้าวแกลบดิบนะคะ แล้วก็ ปุ๋ยมูลไส้เดือนค่ะ ผงขาวๆที่โรยไปนะคะ เมื่อกี้ก็คือไตรโคเดอร์มาค่ะ ก็ใส่ไปเป็นลาตัวดีนะคะ ก็ไปช่วยป้องกันเชื้อโรค ป้องกันศัตรูพืชในดินอีกต่างหากหนึ่งค่ะ เมื่อใส่ต้นไม้ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดแต่งนะคะ กิ่งนิดหน่อย ไอตัวที่เราตัดไปแล้วเราก็เอามาชำต่อในดินได้เลยค่ะ ถ้าใครมีพวกเศษฟางแห้งๆหรือว่ากาบมะพร้าวนะคะ ก็เอามาคลุมดินเพิ่มได้นะคะ แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าช่วงแรกยังไงเราก็จะทิ้งต้นไม้ไว้อยู่ในที่แดดรำไรก่อนนะคะ ต้นนี้ที่เราเอาลงมาปลูกใหม่นะคะ ต้นค่อนข้างที่จะสูงแล้วนะคะ แล้วจริงๆแล้วทรงก็ไม่ค่อยสวยค่ะ ก็เลยจะตัดให้มันเล็กลงนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกตรงตาใหม่นะคะ ก็เลยเอากิ่งที่เราตัดแล้วนะคะ เอามาชำอยู่ใน กระถางเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะโตมาเป็นพุ่มนะคะ
นี่ค่ะจะให้ดูกิ่งอันนี้ ดูดีๆนะ มันจะเริ่มมีตุ่มๆตรงนี้นะคะ ไม่รู้เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตุ่มตรงนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวจิ้มนะคะ มันจะกลายเป็นรากเลย ตรงแง่งตรงนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะช่วยเอา ตรงพวกอย่างเงี้ยออก ออกนิดนึง
อันนี้เป็นกิ่งที่ค่อนข้างแก่หน่อยนะคะ แต่ยังไม่ถึงกระดำนะคะ ถ้าเราสังเกตดูจะเห็นตุ่มๆพวกนี้นะคะ คือถ้าเขาเอ็นไปหรือเขาโดนความชื้นขึ้นมานะคะ เขาจะเป็นรากได้ง่ายๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะตัดแล้วก็เอามาปักในนี้เลยค่ะ เดี๋ยวถ้าชื้นๆหน่อยนะคะ รากเขาก็จะออกเร็วกว่าไม่มีปุ่มๆอีกนะคะ เวลาปักชำนะคะ แล้วเราลิดใบออกเยอะๆนะคะ โดยเฉพาะใบใหญ่ๆนะคะ เป็นการช่วยการลดการคายน้ำออกจากกิ่งนี้นะคะ เพราะว่าเขายังไม่ได้มีรากเป็นของตัวเองเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีใบเนี่ยมันก็จะเป็นการคายน้ำออกจากตัวกิ่งทำให้ต้นมันแห้งไปด้วยนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเราลดตัดออกลิดให้เหลือนิดเดียวอะค่ะ มันก็จะพออยู่ได้นะคะ อันนี้พอตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ดูดินค่ะ เช็คดินดูว่าดินเป็นยังไงนะคะ ดินลดไปเยอะไหม หรือว่ารากมันทะลุกระถางแล้วหรือยังไงนะคะ ก็ลองเช็คดูค่ะ อันนี้ปรากฏว่ารากเต็มกระถางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนกระถางหรือไม่ก็แยกปลูกค่ะ
ดินก็ยังดูดีอยู่นะ ที่ทำ ก็จะ เห็นไหมคะ รากเต็ม เดี๋ยวจะไปเคาะเคาะแล้วก็ปรับปรุงรากหน่อย
ต้นนี้นะคะ พอเรายกขึ้นมานะ รากเต็มกระถางหมดแล้วนะคะ และดินมันเหมือนยุบไปนิดหน่อย ถ้าเราดูผิวเผินก็อาจจะไม่รู้สึกอะไรนะคะ แต่พอเปิดมานะคะ ก็คือรากเต็ม แล้วก็พอไปเคาะเคาะบีบดูนะคะ ดินก็เหลือนิดเดียว ต้นนี้ในอนาคตก็จะไม่โตหรืออาจจะตายก็ได้ค่ะ เพราะว่าไม่มีสารอาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปบีบเอาดินออก แล้วก็ตัดแต่งราก แล้วก็จะแบ่งออกเป็นสักสามกอค่ะ แล้วก็มาปลูกใหม่ นี่นะคะ เมื่อกี้นี้นะคะ เห็นรากแน่นๆอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาแยกกระถางปลูกนะคะ ก็เอาต้นเมื่อกี้นี้ค่ะ ไปเคาะๆเอาดินออกนะคะ แล้วก็แบ่งออกมาค่ะ ครึ่งหนึ่ง เอามาปลูกในกระถางใหม่นะคะ แล้วก็เอาดินที่ผสมแล้วเนี่ยใส่ลงไป อย่าลืมเติมปุ๋ยนะคะ หลังจากที่ปลูกแล้วก็ชำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพักต้นไม้เอาไว้ในที่แดดรำไร มีแค่แสงอ่อนๆส่องถึงก็พอนะคะ หรือได้รับแสงตอนเช้าแป๊บหนึ่งอะค่ะ สักอาทิตย์หนึ่งหรือว่าดูไว้ประมาณสัก สี่ห้า วันนะคะ ถ้ายอดเริ่มตั้งเริ่มโอเคขึ้นแล้วเนี่ย ก็ค่อยๆให้เจอแสงมากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นพวกต้นที่เราปักเอาไว้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ยังมีต้นที่เราปลูกใหม่ด้วยค่ะ ส่วนใบตัวเมื่อกี้นี้ของใบเบซิลเมื่อกี้นี้นะคะ ก็จะเอาไปเลือกแล้วก็เอาไปทำซอสนะคะ เก็บเอาไว้กินกับสปาเกตตี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คลิปวิดีโอนี้นะคะก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่นานมากเท่าไหร่ ใช้เวลาตอนตอนเช้าตื่นมาต่อตื่นมาแล้วก็มันก็จะออกดอกเลย
อืม ตื่นมาก็
มันก็กำลังจะออกดอก
ต้องใส่อะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่เอไม่ต้องใส่ต้องใส่ ต้องใส่ต้อง ถ้ามันใหญ่แล้วดอกมันใหญ่ขึ้นแล้ว แล้วเราก็เอาไปเปลี่ยนกระถาง
อืม เราก็ไม่ไปเปลี่ยนกระถางเหรอ ถ้าดอกมันใหญ่ขึ้นเหรอคะ
ให้ให้ให้มันเท่ากันกับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ค่ะ
เสร็จแล้วอีกอันหนึ่ง
อ่าทำอีกอันนึงนะคะ